ชกาเลโครงการคนละครึ่งก็เวลีตียตี่กือโตเวลก็เวโครงการชกามะโมโมเวลแยาคนละเกาะลาติโยเจเรลายากะฮาเล่เฮเรอมาเตเลียก็กว่จะได้คือเวลแยาแล่กาจ้ากาโดวิพ่อซรางหัวเลมหอลาโย เซเมเลซาวาเลมาฮฮลาโยเลเอเล okay. เเว่าใครเผชิญเวทผาโตเลียโครงการคนรักครึ่งเฉวหลุลาวิลโกไลากากาซาโกโกฮฮลาเฮเลียวก็จะได้ผอเลียรัฐบาลสติชูเลียนายรัฐมนตรีในอนุทินชาญวีรกุลย่นอนายรัฐมนตรีเตวิโอคอลุเลียโอฮาปาลือตาวิออยาจอคอลุ โครงการโคละครึ่งชดิภาเตกั้ตุโยเจโครงการเฉล่ยออสลาโกโกโมะเฮอปิโยเรปบรัทาอาุทานายก ลุงตูทาเตียเวียโครงการเพวิโยเรียกแค่กอโอเวทากองกูแทนและเตกไกตุโยเจเขากว่าเวชรีปเล่รัฐบาลี่นายอนุทินชัยวิรากุลนายรัฐมนตรีโอหุเตเลเซกไกวิอคโลุเรียกโครงการคนรัครึ่งชเวแล่ย้ายยานแหนเรียอาสาติชุกขอกู่เวียปะเปีไกตุโยเจยานแหน่ติพาอาซาตชุกขอกูติชุกขอคู่คู่เวติากาตุลอแม่เรียกแค่เตและเซ่มูแปตาวิจิขเดนอะแม่เรียเซ่มู แต่วิจิอรติโมเล่บาสวัสดิกาแห่งรัฐไม่กับบัคคนจวบวิชติภาเรียปุระธนคือเซฮาออกไปเข้ากาเวียลรติฮิสฮาเกาะเทลาเวเจเรีัว่าบาสวัสดิกาแห่งรัฐจอตาวิชติภากกติกาเวียนี้ฮิบะกาวิโยจะแหล่ติฮิสฮาวิชติป่อยเจติกราเวเจติภาดวเวียลรติฮาปาเลเลกาลกปวท้อจ้ากาปูก็เลยเร่ฮาแหลกไเช่เร่ไม่แม่เรติป่อยเจติกราว เรียกเโกบาสวัสดิการแห่งรัฐออกคลุอ่างาคือบักคนจุจัวิชอติผาเดียวปีวิกาเซฮารสติฮิสฮารเกลกเลติกาวียนีบิบะวิอคลโมกาปาจิติโยอลกาบาสวัสดีการแห่งรัฐเลคาทกตุเลก็คเลก็อ่าติชฮาปาตาอ่ติชตฮารปาตาเลติชนีฮาปออลุเจเลกกิตวนะเ่เอกนี่มติมกอนยานสาเลนี่มติมแลระบบภพัย โคลมาเชียวตมเลี่โครกาโคละครึ่งออกคลเตียติกืองัชงัดเวีกาตุโยเจจะได้โมลโกเลตเปติติกาเวียีฮิบะเจเลี้ยแอเปต่างออกโคโลเยตุโยเจตเตกาเวียนีฮิบะเลีเก่ายเวอโลตีเวียีฮบะเจและเลีนเยสละตุโยเจติชติฮับต่เลติชีนบขกเจจอ โครงการคนละครึ่งเละระบบภาษีออกโคลมาเชียวะและเรบัสวัสดิการแห่งรัฐบัคโคนโจมาจวัววิติมูทถ้าพิลเกตูเวเละเขาก็อากาลาตูเวช ตชดเฉาะหนึ่งสติสอคโลแอปพลิเคชันแอปเปาตังก็เวิอคโลพอแลลงทะเบียนจลาติโยจิีมลีโครงการคนละครึ่งเรียกเอาเพื่อนเลเซ่โมเตมูเซ่โมเตมูลอกกกาเร่ข้อชอชเวเต่โมเจเชวีอาชุเตมูเลก็ก็เล่ฮับปับผู้จกาจารยเชลเลเตขอเตปะภาษีการรายงานเชวเได้พาลอกกการวิพ่อมาวิถับปัตอภาษีกักเกวินะเตพาลอกกูชุกว่าเวคัสเลการวิพ่อมากาวิถับปัตอ มากัะกวิกาจอยากฆ่ากับระบบภาษีออกคอโลเชตาวินะเหล่จะได้หมูลอกโขเขเชอเชจ ขอจ์จเทัปตอติกาวียนีฮิโอฮาบากาตุโเจแก็เยวพ่อลกตินิเวียนนิฮาบาอมะกาเกจเล้ยให้ก็นิฮาบาเจยจะลตวโยติชุดฮาบาตเลติชุนิฮาบาเล้เหตแลชจะตมูกันกลาตวเชติชาปันสติสอลลแอพพลิเคชั่นป่าตังอขลลกาลงทะเบียนตัโยเจเลบักจนบัสวัสดิกาเห็นราติสติตุมาลลเลตปติอัตโนมกาวิเจแก็บ คนโจรตีมัวคนรเชวิชอลีตีเซลากาิจอวิลอมวิอันเนี่ยรัอยาติพาโครงการคนละครึ่งออกคอลวเาคนจคนเชตาวิตีุเซลากาิจาวิลอม่เลกวนตีปติชอออัตโนมัติเลีมาตีเลก็คเชัติชออเมจอวิทัปโตตีติเลรากิจูโยจิเมลเล่ก็เปื่เล่นี่มัวตีมัวกกเลี่คือมมียาตีผา เจเขกว่าออรโครงการคนละคือออลอติเฟดอเขดูแลเรียนิชลาเลอลอกาเกตูยเจเลออลอติเฟดอเขานาเลียเขากว่าอาวเยี่ลาคุยาตันทอกาซาตาลนะแม่เรอลอกัวเชวิแลเรียแอปเปิตังคอลาติเยเกตูเวลอแม่เลีขรกช่อคืองงคือตีกาเวลาแอปเปาตังนัเนล อแอปพลิเคชันโทรศัพท์มือถือ Play Store มาก,ก์โกเล่แอนดรอยไอโออสออคอลูกกนนาหนะเรียดหนูหื้อแอปเปิาตามมาโจว,วิชอติพเราก็เจ้าดาวเวล่าเลติดต,ตั้งแต่แม่ ยอาจอมวิทยาภก็ติชื่อติจุมาลี่อ๋อเราก็ลงทะเบียนวิทยายามากะหิมากะพอเห็นนาเรียกว่าว่าหือนละหุยติพ้หรอแอปเปิลตังอ่าแอปพลิเคชันจะดาวโหลเวลาติตตั้งวิอยคอลจีวอลเลตก็วิยาก็จ้าวิจิเรียกว่ารหั OTP ติทากาวิทยาทานคือเยกักตยวลธนาคารกรุงไทยเียอ่าเชวจ้าวิจแม่เรียกเาว่าิทยายามวิยาิพ้เลียครงการคนละครึ่ง โลเยกัยกาตวิชแอปเปิตังกาจวิลล์ริชกาอ่าจู่ยารัฐบาลเโครงการคนละครึ่งเตกตุเวรอซาตาติ่ผาอยู่เวลาแล้ะหื้อหื้อยาที่ผาท่าจะเกอาชลากลาวิโยแม่